สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ARK ออนไลน์
สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับคุณฟิล์มด้วยครับผม วันนี้จะพาไปแตกสัก
ครับผม
อีกหนึ่งท่าน ก็
พาไปเชื่อ
ครับผม ก็วันนี้เราจะไปทำการฟาร์ม Artifact of the Pack ครับผม ก็เอาจะเอาไปลงบอสลิงกันเนาะ ก็สมาชิกรวบรวมแล้ววันนี้ได้แค่นี้แหละ ไปกันครับคุณโก้ครับ
ประเด็นเดี๋ยวจำรูลงถ้ำไม่ได้
เอ่อ
รู้สึกว่าจะเลนบน
อ่าอ่าอ่าซ้าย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 หน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีก
นี้ แบบนี้ ไอ้นี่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 
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ
ใช่ปะไม่ใช่
ตรงไปตรงไปตรงไป
ข้างบน
ตรงไปลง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  ลงอีก เบาเบา โอเค
นี่ไงอ่า
นี่แหละ
สุดยอด
ในปากถ้ำ
โอเค ถึงแล้วเรียบร้อย ก็สำหรับพิกัดครับผมหน้าถ้ำ อยู่ที่ หกสิบแปดจุดสาม ครับผม ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ก็ ก็ ถ้ำของเรา ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย แต่ก็ทำใครหลายคนแตกมาแล้ว ก็วันนี้ เราจะใช้เป็นลูกซองแล้วก็ ปืนตะข่ายครับผม ตามเดิม ก็แล้วแต่ความถนัดคุณโก้เขาแอบไปปลดบอสมาก่อนแล้ว เขาก็จะใช้เป็นปืนเทค
เทคครับนี่นี่เป็นเทค
ผมกับคุณฟิล์มก็จะใช้เป็น ลูกซอง
ลูกซอง
นี่
แต่ผมจะเล่นเป็นซับให้ผมจะให้ขึ้นเวที
เออเขาเปิดไฟตัวอะไรอ๋อตัว เอ็น นี่โอเคเปิดไฟตัว เอ็น ครับผม สำหรับใครที่ติดไฟฉายมาเนาะ คุณฟิล์มแหลกไหม
แหลกครับ
อืม บอกแล้วให้อัพคอมแรงๆ
อืมมาตัวเองกันเปล่า
ครับ
<laughs> ไป ไปเลยไปเลย
เออ
เลยปล่อยปล่อย
ถ้ามีจะไม่ค่อยเริ่มต้นจะไม่ค่อยมีอะไร
วันนี้เอานกตามมาเดี๋ยวต้องตั้งค่านกใหม่กัน เก็บ เก็บ เก็บ
เริ่มต้นทำไม่ค่อยมีอะไร
ใช่ครับผม ไม่ค่อยมี เดี๋ยวต้องตั้งให้มัน เอ่อ อยู่
เปิดเกมมาเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย
ดำ มา ไปครับ ระวังเจ้า เอ่อ แมกกาลเนีย เอ้ย ใครมาวางเตียงไว้แถวนี้เนี่ย เอาเตียงกันมาหรือเปล่า
ระวังเตียงไว้ด้วยล่ะ
มา นี่เดี๋ยวเอามาวางตรงนี้เตียง
วิ
ตรงผม
มันแหลกอะ วาร์ปเลยเมื่อกี้
ใช่ ๆ
อย่าไปกลัวครับทุกคน การตายเป็นเรื่องปกติ <laughs>
คุณ คุณก็เอาเตียงมากี่อันอะ
เอามาสั่งอะไรก็ได้
ก็สามไง เออวาง
โอเค
แปะ
อ่า เดี๋ยว
แปะไว้ กันแตก อืม ถ้าใครแตกก็มาเริ่มใหม่ ตรงนี้แหละ ใครจะนำ ให้ผมนำเหรอ
ใช่แล้ว
เออ จำไม่ค่อยได้เลยสิ ถ้ำนี้ไม่ค่อยได้
ผมจำได้อยู่
มานานละ
มันถ้ำนี้
เออ ดู <laughs> ลูกน้องผม ยิงไม่เลี้ยงครับ นี่ ซัด ซัด ซัดเลย ถ้ามาใกล้ก็ใช้มีด โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขอใช้แกมมาดีกว่า ไม่ไหวมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมหน้ามืดตามัว โห เลือดหายไปอย่างเยอะ
โอ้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 ย อ่ะ
รีโหลด
ดีแล้วครับดีแล้ว
ไป เออ ลืมกินยา ใช่ เราลืมกินยานี่ เรามียากันแมลง
ต้องกินเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ มันจะฟุ้งฟริ้งหน่อย ระวังตกนะ มันจะชอบมีแมกกาลเนียอยู่แถวเนี้ย อยากจะเปิดสแกนเหมือนกันแต่กลัวคนดูตาลาย
อุ้ยเกือบโดนตัวเอง
ขอไม่เปิดแล้วกัน ยังไงแมงป่อง ยิงครับนี่ ปืนละแรงซะอย่าง โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ระวังโดนกันเอง ระวังโดนกันเอง
โอ้โอ้โอ้ยรีกระสุนด้วยนะ
โอ้ย ดูเลือดด้วยนะ โอ้ย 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 จะแตกแล้วเนี่ย
โอ้ยอยู่เลย
<laughs> จะแตกแล้วเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ผมมีด้วยผมมีด้วย
โอ้ย มีปืนรีด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนกคุณบอย
ยอด
เอา
นกคุณบอย
คุณโก้นี่ครบเลยอ่ะ
จะตายอยู่แล้วนกคุณบอยอะ
ใช่เหรอ
คือโอ้โหเลยครึ่งหลอดแล้วเมื่อกี้
อื้อหือ
ปึ๊ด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 
นี่จะเอามาช่วยหรือจะเอามาทิ้งเนี่ย <laughs> โอ้ย โดนผม
ขอโทษ
ไป
อยากรู้ข้างคาวมันได้อะไรบ้าง
งู แมงมุม มีงูและแมงมุม
โอ้ย
ฆ่ามัน ผมว่าไอ้นกผมไม่ได้ตายเพราะโดนไอ้นี่กัดหรอก โดนเพราะโดนยิงนี่แหละ <laughs> ผมว่านะ น่าจะโดนเพราะผมยิงนี่แหละ นี่มีค้างคาวด้วยฝั่งนี้ ยิงทิ้งไปก่อน
เอ้า
อุ้ยงูโอ้ย
นี่เรียบร้อย เอ่อมันก็
เดี๋ยวนะ
กินยากันหลับ
จะ ถ้าโดนกัดก็กินยา ให้มัน ไม่ง่วงอ่ะ อย่าตื่น
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรฟูฟูข้างหลัง
เปิดไฟกัน
ไม่มี
ขนาดเปิดแกมมายังมืดเลยนะเนี่ย ทำเนี่ย
ฉายไฟกลับมานี่สิ
อย่ากลัว เขาบอกอย่ากลัว
เปิดแคมมาห้า
ขวาทางขวา
ฝั่งไหน ขวาแล้ว
ไม่รู้ว่าผมเคลียร์ขวาก่อน
ขวาขวา
นี่ ตายไปซะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
น้องน้องจะวิ่งขวางสิ
เดี๋ยวผมว่านกแม่งตายเพราะผมฟันทิ้งนี่แหละ นี่เรียบร้อย หยุด เก็บดีกว่า ผมว่าไม่น่ารอด
ใช่ใช่ผมว่าเก็บเก็บดีกว่า
ไม่ขี่คอดีกว่า
เดี๋ยวให้
ถ้าไม่เก็บมันอาจมันอาจจะโดนเราเก็บก็ได้
ใช่ <laughs> น่า น่าจะโดนพวกเดียวกันเนี่ย ยิงตายก่อน
ว่าอะไรผมซัดไปหลายเม็ดแล้ว
อี
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ตายไปซะ
ขวามีงูด้วย
ระวังมันโผล่ออกมาจากผนัง
แมงมุมนี่จะ
จับได้นะ
โอ้โห โอ้โห
เออตายแล้วตายแล้ว
ต้องไปจับ
โอ้โหโอ้โห
ตายไปหนึ่ง
โอ้โห
เยอะเลย
โอ้โห
เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
ขวามีตัวไหม
ยิงไปแล้วผมยิงไปแล้ว
ไม่ไม่มีตัวนะ
โอ๊ย
มีอีกตัวเหรอโอ้นั่นนั่นนั่น
นี่ไง อือหือ ซ้ำ ไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ หมดแล้วอ่ะ มันไม่มีกล่องใช่ไหมแถวเนี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีแต่นี้
ไป
อย่าลืมเปิดศพงูด้วยเก็บพิษงู
เก็บพิษงู
ฮะเก็บยังไงครับ
กด F
กด F เปิด
ถ้าตัวไหนมีอ่ะ นี่ไง มี
เก็บมาละ
สองอัน เอาไว้ไปลงบอส
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงพิษงู
ไปลงบอสแมงมุม อยากเห็นนะ นี่
ใช่ใช่
นี่ นี่ เดี๋ยวทิ้งให้ดู นี่ นะ
อ๋อนี่คือพิษงู
เก็บไปด้วย
โอเคโอเค
เพราะมันเป็นเอาไว้ลงบอร์ดเลย
ไว้ลงบอสแมงแมงมุม เอ่อ บัตมาเทอร์ ไอยากันแมลงนี่ก็อยู่นานเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่นานอยู่
ขมุกขมัวกันเลยทีเดียว
ข้างล่างมีค้างคาว ก็มีกล่องให้เก็บ ไปก่อนเลย
เปิดก่อนเลย
ไปก่อน
เปิดก่อนเลย
เปิดก่อนได้เปรียบ
เปิดก่อนได้เปรียบ นี่
ชักดูสิ
อย่าไปกลัว
อันนี้ของเก็บเวล
ใครจะเก็บกล่องอะ นี่กล่อง Explorer Note แต่ผมยังไม่เก็บ
อ๋อ
ผมจะมาเก็บ
มันจะคูณเลเวล
นอกรอบเอา
คูณอีกสองเลเวล
คุณโก้ควรเก็บ <laughs>
ไม่
ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
เอาฝั่งไหนอะฝั่งนี้เหรอ
อ๋อ ฝั่งไหนไม่รู้แต่ยิงไปแล้ว
<laughs>
รู้สึกฝั่งนี้
ฝั่งไหนไม่รู้แต่ยิงไป
มีงู
เอา artifact
แล้ว
มีงู
เอ้ยไม่ใช่ artifact
ซ้ายนะซ้ายหลบไปตัวหนึ่งนะไอ้งูอะ
ถ้าขึ้นบนจะเป็น airdrop ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ไหม ขึ้นไปดูไหมอะ
ไม่รู้ผมมาวิ่งเออเดี๋ยวเผลอตกไปนะ
ก็
อะไรลาวาล่ะโอ้โห
น้ำมาสิข้างหนักกว่าลาวาอีกนั่นน่ะ มันคืออะไรนะ ฝูงปีศาจ <laughs> ปิรันย่า
มีโอ้เป็นหญ้าจระเข้เต็มเลย
เพียบอะ โหดโหดทั้งนั้นอะ ลงแถวนี้ดีกว่า เห็ดนี่มันเกิดเยอะ เก็บไปกินดีไหมเนี่ย
ระวังตัวโตนะข้างบนนะข้างบนระวังบนเห็ด
ไหนอะ เนี่ยเหรอ นี่
นู่นนู่นนู่นโบอาโบอา
โบอาแฮงค็อก
งูยักษ์ โอ้ย ไม่โดน
ผมขอใช้คำว่างูอ้วนแทนได้ไหมอะ
<laughs> งูใหญ่ไม่ได้อะ ทำไมต้องงูอ้วนด้วยอะ
น้องน้องน้องตัวใหญ่ก็จริงนะแต่น้องตัวสั้นมากเลย
<laughs>
ดูดุกดิกน่ารักมาก
น่ารักเหรอ
จับได้นะ
ใช่ใช่เออ จับได้ งูจับได้ ใช้ไข่จับ
งูจับได้นะแค่ไข่ผสมอ่ะ
นี่มาถึงแล้ว เรามาถึงเมืองโบราณแล้วครับผม
อืม
ก็มันจะยั่วเยี้ยหน่อย
ไม่เป็นไรผมยิงเรียกเลยไม่ใช่อะไรนะ
ยิงก่อนได้เปรียบ นี่
ก็อุ้ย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 โดนแล้วโดนแล้วไปแล้วโอเคซาก
โดนพวกเดียวกันนะเด็ก
ไม่รู้เป็นเมื่อกี้ผมโดนกระสุนแล้วแล้วว่าโดนโดนค้างคาวกัด
<laughs> ดังเอื้อเลย <laughs> โดนพวกเดียวกัน เฮ้ย ไม่เก็บกล่องยังไม่เก็บ
มีกล่อง
เอ่อ
โอเคเป็นเลย
เอ่อเอ่อ
อืมมันมอส
ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม นี่ เพียบเลย
ได้ยินเสียงวือวือวือ
ของข้าวนะ จำไปก็เจอ
นี่ เฮ้ย หลบ หลบก่อน นี่
โอ้โอ้ผมไม่เห็นตัวอะไรเลย
ยิงอัดหน้า
ผมโดนข้างคาวตีหลัง
เฮ้ย แมงปอง โอ้โห
อืมเกือบแล้ว
ไอ้ช่างกล้า ถ้าเปิดสแกนนี่ในน้ำนี่เพียบเลยเนี่ย
เพียบเลยปลาปริญญา
อืมปิรันย่า
เอ่อ จะเปิดสแกนให้ท่านผู้ชมดูดีไหมว่ามันเยอะแค่ไหน เฮ้ย สาโก้มา โอ้ย นี่
โอ้ย
ตายไปซะ
มันบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเอง
อืม
<chuckles>
เปิด เปิดสแกนดูหน่อยสิ เยอะแค่ไหน นู่น
รู้สึกว่าจะมีจระเข้อีก อีก อีกพันธุ์หนึ่งใช่ไหม ไอ้พันธุ์นั้นผมว่าโหดกว่าซาโกนะ
โอ้อันนี้มีงู มีงู นี่
อันนั้นอันนั้นตัวกระโดด
งูมาแล้ว
เค
ใช่ ๆ
โก้ระวัง ขึ้นมาแล้ว โอ้ย ไม่โดน
โอ้โฮ
อ๋อเรียบร้อยตอน
นี่ นี่
เหลืออีกตัวนะ อีกตัวหนึ่งตายยังอะ มีสองตัวนะเมื่อกี้เนี่ย
ตายแล้ว ตายแล้ว
ยัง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 ฟี่อยู่
อ๋อ อยู่นี่อยู่นี่
ยังมีเสียงฟี่อยู่
อยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ย ไม่ได้แดกกันหรอก ไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นี่
มันฟี่ ๆ อยู่อะ
นี่ อยู่ตรงนี้ โอ้เลเวลเยอะด้วย เรียบร้อยครับ
ตายแล้วใช่ไหม
ที่เหลือก็ปิรันย่าแล้วทีเนี้ย เหลือแต่ปิรันย่าแล้วอะ
เราต้องว่ายน้ำข้ามไปด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่มันมีทางอยู่
ไม่ นี่ไง อยู่ข้างบนเนี่ย แถวๆนี้แหละ แต่เดี๋ยวต้องล่อปิรันย่ามันก่อน ใครจะเป็นคนล่อดิ
ไม่มันมีทางอยู่
มันต้องมุดน้ำไปอะ แต่เขาต้องว่ายน้ำไป มันอยู่แถวๆนี้แหละ ปืนนี่ยิงใต้น้ำไม่ได้ใช่ไหม
คุณโก้ไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวผมขอใช้น้องหมีกัน นี่ สวยไหมน้องหมีผม
เออ โอ้โฮ
ดูนะ ฟิว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอา เอาล่ะ
ไม่ได้โหดร้ายนะ ดังสนั่น
หน้าตาน่ารักไม่น่าอันตราย
แต่ไม่ตาย ทำไงดีเนี่ย ทำไมไม่ตาย เอาไงดี คุณโก้ไปไหนแล้วเนี่ย ไปฝั่งนู้นแล้วเหรอ
แล้วคุณโก้หาย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยววิ่งไปดู
เอ่อ เดี๋ยวผมขอใช้ grappling hook ไปสำรวจ
อืม
พื้นที่แป๊บ
ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นมันมีทางไปต่อ
มันน่าจะอยู่แถวๆนี้อ่ะ
โดนอยู่นั่นน่ะ
ใช่ไหม นี่ไงมันอยู่ตรงช่องนี้
ไอ้กระสุนเปลืองอยู่นะเนี่ย
โอเคผมเคลียร์หมดแล้วเอาไปหมด
เฮ้ยมีแมกกาลาเนียอยู่ตรงนี้ด้วย
เอ้าคุณว่าคุณว่าไปยังไงอะ
ผมใช้ grappling hook นี่ วิธีมาที่ง่ายที่สุด นี่ไง เอ่อ ผม เอาไงดีวะ มันได้เฉพาะตอนกลับอะ ตรงเนี้ย เอ่อ
แล้วมันต้องขึ้นยังไงอะ
zipline มันต้องมีน้ำมันนะเดี๋ยว ต้องมีตัวลอกด้วย มาได้เปล่า
เอ้ยผมติดตรงเนี้ย
เดี๋ยว
ขึ้นทางไหนต้องอุ้ยตกตก
เดี๋ยวผมต้องทำ grappling hook ลงไปให้อ่ะ เอาเปล่า
ติดอยู่แค่ตรงเนี้ย
ดูนะ เดี๋ยวเตรียมรับกล่องนะ ผมจะ drop ลงไปให้ เอ้า ไปแล้ว เดี๋ยวเปล่า
โอเคครับ
เดี๋ยวเอาลูกปืนด้วย เอ้า ไปแล้ว
โอเค
อ่า ยิงเล็งตรงๆให้อยู่ตรงใกล้ๆผมเนี่ย เห็นปะ เห็นผมไหม
อ่าเห็นครับเห็น
เออ เล็งมาแถวๆนี้แหละ แล้วก็ คลิก ขวายิงได้เลย อ้าว คุณโก้ขี้โกง ใช้ ใช้
เอ้าแล้วคือดึงยังไงอ่ะ
<laughs> คลิกขวา ไอ้คลิก คลิกขวาซ้าย เออ คลิกซ้าย คลิกซ้าย
ไม่คือคือผมยิงอ่ะยิงไปแล้วลูกหนึ่ง
เออ แล้วก็คลิก
มันต้องยิงยิงออกห่างจากตัวหน่อยนะ
ข้างบน อ่ะมันไม่ทำไมมันไม่ดึงขึ้นไปนี่ไง
มันอยู่ใกล้ตัวเกินไปหรือเปล่า กด C ออก กด C ปล่อยก่อนแล้ว เล็งให้มา บริเวณที่สูงๆอ่ะ ที่ผมยืนอยู่เนี่ย เล็งสูงๆหน่อย อ่า นั่นแหละ มา ดึงไปเลย คลิกซ้าย
คลิกซ้ายใช่ไหมอ๋อโอเค
นั่นแหละ โอเค กด C กดตัว C โอเค นั่นแหละ จะได้ใช้เป็นครับ ต่อไปต้องใช้ มีแมกกาลาเนียอยู่แถวๆนี้นะ คุณโก้มาหรือยัง
อ่าผมมุดถ้ำกับตาย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังแมงมุม
โอ้ยโอ้ย โอ้โห เล่นที่เผลอเล่นที่เผลอ
ตายแล้วตายแล้ว
อย่าไปกลัวครับ นี่ครับผม Artifact เรา นี่ถ้าใครมาสายนู้นก็จะมุดน้ำมาแต่เรามาทางลัด
อย่ามุดน้ำนะโคตร
นี่ครับผม
อ๋อ นี่คือ Artifact
นี่ Artifact of the Pack นี่เก็บมาครับผม ถ้าใครมาทางนู้นก็ต้องว่ายน้ำมา ซึ่งผมเคยว่ายมาแล้ว หลงครับ
มันมันมีทั้งจระเข้เมื่อกี้ผม
ใช่
เฮ้ยตก
มันมีจระเข้เต็มเลย
มันมันมีหลายอย่างอยู่อะ ทั้งจระเข้ทั้งปิรันย่า เยอะมาก
เมื่อกี้ผมลองดำน้ำ
เดี๋ยวขอ ขอปิด
ไม่รอด
ขอปิดโหมดกัน รู้สึกจะลายตามากเลย คนดูน่าจะอ้วกแตกอะ <laughs> นี่แหละ คุณฟิล์มน่าจะจำได้นะ รอบหลังถ้ามา
น่าจะนะครับ
<laughs> ถ้าถ้าจำไม่ได้ก็ไปเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปเอา <laughs> โอเคสำหรับวันนี้
ได้ได้
<laughs> ได้ Artifact เป็นที่สำเร็จแล้ว กลับกันดีกว่า ทางกลับจะกลับทางเดิมนี่ กลับโดย zipline ไปเลย ฟิล์มกระโดดกด E
กด กด E โอเค
อย่าเผลอกดปล่อยนะ
อืม โอเคครับ
ไปเลยครับ นี่ตอนกลับแล้วสบาย นี่เรียบร้อย ไปกันครับ บอกเลยว่าใครที่ไม่เคยลงเนี่ยหลงครับผม <laughs> เพราะผมก็ยังหลง เอาทำไมไปฝั่งนู้นอ่ะ
นะเปล่าเปล่าแค่มาดูไม่มีอะไร
โอ้ไม่ไปไม่ตามหรอก ไปดีกว่า
กลัวเขาจะปั๊มเวล
โอ๊ยงู
เฮ้ยงู
งู
ๆ ๆ
งู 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 ยิงไม่โดน
มีแมงมุมด้วย
นี่ เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่อีกตัว
Boa น่าจะยังไม่ตายนะ
เฮ้ย ไม่โดน มันอยู่ในหิน คุณโก้
เฮ้ย Boa อุ๊ย ๆ ๆ ๆ
โอ้ยเฮ้ย
ค้างคาวมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยมามาไงอ่ะ
ตายไปตัว ตายไปตัวหนึ่ง
นี่ โอ้ย
โอ้โฮ ๆ ๆ ๆ
โอ้ย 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 ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไม่ตายด้วย
โอ้ย
ดื้อด้าน
อืม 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 อืมอืม
โอ้โฮ เวลสูงเหรอ
น่าจะ โอ้ย ตะขาบ
อุ๊ย
ถอย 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 ตะขาบมา เออเออ
ตายแล้ว ๆ ๆ ๆ
เผลอมีดฟันเดี๋ยวแหกเลยอะ
ตะขาบมีอะไรไหม โอ้โฮ ตะขาบ อ่า ขโมยลูกธนูก็ยังดี
สะท้อน มันสะท้อน damage ด้วยนะ ตะขาบอะ
โอ้โฮ นี่แหละตะขาบที่ผมใฝ่หา ผมอยากจับกลับบ้าน เอาไปให้วาดูเล่น
ทำ ทำกลางแมปอะ
กลางแมปโอ้โหทำไมตัวอะไรเยอะเลย วาร์ปด้วย
เซิร์ฟเซิร์ฟเป็นที่เซิร์ฟ
อุ้ยอุ้ยบัวอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนึ่งเม็ดสองเม็ด
โอ้โห
สามเม็ด เอ้ยเดี๋ยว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 จะหลับแล้วจะหลับแล้วจะตายแล้ว
โอ้โห
โดนพิษอะ โดนพิษไป เอ่อค่า
เฮ้ย
ค่าสลบ นิดหน่อย
ทำไมมันยังมีเสียงฟ่อๆอยู่เลย
ค่าสลบยังขึ้นอยู่ ลดหรือยัง
ยังยังมีข้างหน้าตัว
โอ้ผมโดนกัดเสื้อกับถุงมือแตกเลย
<laughs> ตอนไปไม่เยอะแต่ตอนกะกลับเยอะจัง
ใช่ใช่ขากลับเยอะมาก มีพิษด้วยเก็บ ไม่น่ามี เวลร้อยขึ้นนั้นเลยอะ
ใช่
งู
ใช่ เวลเยอะ
ว่าฉกผมสองสามทีเกาะแตกเลย
เก็บเตียง
ครับ หมดแล้วหมดแล้ว
ไป โอเคครับผมแหมเราก็ประสบผลสำเร็จครับผมก็ เก็บมาได้หนึ่งชิ้นครับผมชิ้นต่อไปก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เสียเวลากับการเตรียมของเยอะมากๆก็เดี๋ยว เอาไว้รอบหน้ามาดูกันใหม่อีกทีนึงแล้วกันครับผม ครับผมสำหรับใครที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม โอกาสหน้าเราจะมาเจอกันอีกแน่นอนครับผม ก็ ท่านไหนที่สงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม ก็ไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามได้ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนครับผม ก็ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ